ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อช่วยเจ้า ข้าคือนักฆ่า และข้าจะฆ่าเจ้าทันทีหากข้าเห็นเจ้ามาขวางทางข้า คำกล่าวของ Victor Saltzpyre ผู้พิพากษา คณะลูกขุน และเพชฌฆาต ทั้งสามสิ่งนี้ได้รวมตัวกันเป็น Victor Saltzpyre อดีต Witch Hunter ผู้ผันตัวกลายมาเป็น Warrior Priest ผู้ซึ่งจะทำทุกวิถีทางเพื่อแผดเผากำจัดพวกนอกรีต และการคอร์รัปชันต่างๆออกจาก The Empire เขาเต็มไปด้วยความน่ากลัว และไร้การอ่อนข้อ ชายผู้น่ากลัวผู้นี้เป็นสมาชิกของ Holy Order of the Templars of Sigmar ซึ่งเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นการพยายามค้นหา และลงโทษผู้ใช้เวทมนต์หรือผู้สมรู้ร่วมคิดกับพวกบริวารของ Dark Gods เมื่อมีการต่อสู้เกิดขึ้น จากการโจมตีด้วยคาถาของเหล่าพ่อมดที่ชั่วร้าย เหล่า Witch Hunter จะเป็นคนที่มักไปยืนอยู่ท่ามกลางฐานของ The Empire และท่ามกลางความตายที่ผิดธรรมชาติทั้งหลาย ตัววิกเตอร์นั้นมีภาวะจิตใจที่ค่อนข้างหมกมุ่นกับพวกสเกเวนซึ่งน่าเสียดายนัก ที่ความหมกมุ่นของเขาได้ส่งผลให้เกิดความขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชา ส่งผลให้เขาไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็น Witch Hunter กัปตันเสียที นอกจากนี้ การที่เขาไม่คัดค้านต่อการทำงานร่วมกับเผ่าพันธุ์อื่นนั้นทำให้เขาดูแปลกแยกจากสมาชิก Witch Hunter คนอื่นๆ มากยิ่งขึ้น ถึงแม้เขาจะขีดเส้นใต้เอาไว้ชัดเจนว่า จะไม่มีทางเป็นพันธมิตรกับพวกสิ่งชั่วร้าย หรือแม้แต่กับพวกปีศาจก็ตาม ในสายตาของวิกเตอร์ เขามุ่งเน้นที่ผลลัพธ์มากกว่าวิธีการ เขาเต็มใจที่จะต่อสู้เคียงข้างกับใครก็ได้ตราบใดที่พวกเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับเทพซิกมาและจักรวรรดิ The Empire เรื่องราวเบื้องหลัง Backstory Victor Saltzpyre เกิดในนครเซนเดน หนึ่งในนครของดินแดนมิดเดิลแลนด์ เขาเป็นบุตรชายของช่างตีเหล็กผู้มีความสามารถแห่ง Order of the Silver Hammer ในขณะที่เขากำลังฝึกฝนงานกับพ่อของเขาอยู่นั้น ก็ได้มี Witch Hunter กัปตันผู้หนึ่ง ที่ได้รับรู้ถึงศักยภาพที่แท้จริงของตัววิกเตอร์ และขอนำเด็กคนนี้ไปฝึกฝนต่อจากพ่อของเขา วิกเตอร์สามารถรอดชีวิตมาได้ จากพิธีกรรมอันทรหดของ Witch Hunter ที่ซึ่งหลายคนนั้นไม่อาจจะกระทำมันได้ และในที่สุดเขาก็ได้เริ่มใช้ชีวิตเพื่อต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายทั้งหลาย ที่มุ่งหวังจะทำลายล้าง The Empire 20 ปีต่อมา วิกเตอร์ได้ออกล่าทาสรับใช้ของแวมไพร์ในสแกกเกอร์ดอฟ ทาสรับใช้คนนี้ เธอเป็นบุตรสาวของเบอร์เกอร์ไมสเตอร์ ผู้ที่มีอิทธิพลและความร่ำรวยจากการขุดเหมือง ในตอนแรกนั้น เขาได้ยั้งมือไม่ฆ่าเธอขณะที่ยังอยู่ในนครสแกกเกอร์ดอฟ เพราะเห็นแก่บารมีอำนาจของเบอร์เกอร์ไมสเตอร์ในนครแห่งนี้ แต่ในที่สุดเมื่อเขาได้ทำการสืบสวนลึกลงไปยิ่งขึ้น มันก็ได้นำพาเขาไปสู่ Warpstone ที่ถูกหลบซ่อนอยู่ในเหมืองของบิดาของเธอ ในขณะที่เขากำลังเข้าไปตรวจสอบนั้น กลุ่มของสเกเวนก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีเขา โดยไม่อาจทราบได้ว่าพวกมันมาจากที่ใดกันแน่ ภายหลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานและทรหด วิกเตอร์ก็ได้รับชัยชนะในที่สุด ถึงแม้เขาจะบาดเจ็บสาหัส แต่เขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่รอดมาได้ และเขาต้องสูญเสียตาข้างขวาไปให้กับจอมเวทเกรเซีย เขาได้จัดการกับบุตรสาวของเบอร์เกอร์ไมสเตอร์ในทันที ด้วยการแทงทะลุหัวใจของเธอ ในขณะที่เธอร้องขอความเมตตาด้วยความคิดที่เธอคิดว่ายังอาจมีชีวิตรอดต่อไปได้ภายหลังจากการเป็นทาสรับใช้ของพวกแวมไพร์ภายหลังจากนั้นไม่นานวิกเตอร์ก็ได้รู้ว่าเบอร์เกอร์ไมสเตอร์นั้นได้รู้อยู่ก่อนแล้วว่ามี Warp Stone ในมือของตนและได้รับผลประโยชน์จากมันเป็นจำนวนมหาศาลนี่เป็นการเอาคืนของเขาจากการที่ไม่พอใจต่อตัวองค์ Emperor อีกทั้งยังสามารถร่ำรวยขึ้นจากการแอบขายมันไปให้แก่เหล่าสเกเวนและเหล่าแวมไพร์ที่ทำการควบคุมตัวลูกสาวของเขาเอาไว้และเขาก็เพียงแค่รอเวลาในการที่ลูกค้าของเขาสองรายนี้จะทำการกำจัดกันและกันเพื่อมุ่งหวังจะครองความมั่งคั่งของ Warp Stone ไว้กับตน แต่เมื่อวิกเตอร์ได้ทราบถึงเรื่องนี้เขาจึงได้ทำการแขวนคอเบอร์เกอร์ไมสเตอร์และเหล่าพ่อค้าที่สมรู้ร่วมคิดด้วยทั้งหมดแต่ดูเหมือนว่าเขาจะรู้สิ่งนี้ช้าเกินไปเพราะพวกสเกเวนได้วางแผนที่จะหลอกลวงตัวเบอร์เกอร์ไมสเตอร์แต่ต้นอยู่แล้วเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้ให้นานพอก่อนที่แผนการของพวกมันนั้นจะสำเร็จในการเผานครสแกเกอร์ดอฟให้มอดวายวิกเตอร์สามารถหลบหนีออกมาได้ทันท่วงทีพร้อมกับท่าทางการเดินของชายผู้ที่กำลังจะเปลี่ยนไปจิตใจการลงทัณฑ์ของเขาได้ถูกเติมเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อเหล่าสเกเวนภายหลังจากที่เขาถูกหลอกลวงซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาได้ตระเวนไปทั่วดินแดนเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกสเกเวนและหางานที่มีร่องรอยหรือความเกี่ยวข้องกับพวกมันไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นในเหมืองกันแน่หรือเหตุการณ์ใดที่เป็นเหตุการณ์พลิกชีวิตของตัววิกเตอร์เพราะตั้งแต่วันนั้นในอดีตจบจนปัจจุบันในตอนนี้เขาก็ไม่เคยเปิดเผยเรื่องเหล่านี้อย่างละเอียดให้แก่ผู้ใดเลยในปี 2511 IC 12 ปีก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เวอร์มินไทที่นคร Ubersreik เขาได้ติดตามกลุ่มของพวกสเกเวนเป็นการส่วนตัวผ่านตัวนครแบเรนฮิลแห่งทาราเบกแลนด์เมื่อกลุ่มของสเกเวนได้เข้าปะทะกับกลุ่มของนักผจญภัยในบริเวณนั้นซอลไพรเออร์ก็ได้ร่วมเข้าปะทะช่วยเหลือและสังหารกลุ่มสเกเวนให้สิ้นไปหลังจากนั้นเขาต้องการหาสาเหตุว่าทำไมกลุ่มของสเกเวนนั้นได้ท่องเที่ยวไปยังดินแดนแห่งนี้ ที่ซึ่งถูกทำลายลงไปแล้วและพวกมันยังคงทำการเฟ้นหา Warp Stone ต่อไปและภายหลังต่อมานั้นเขาได้กลายเป็นนักโทษในคุกใต้ดินของปราสาทวิตเกนสไตน์โดยที่ไม่มีใครทราบสาเหตุเมื่อเขาได้รับการปล่อยตัวการสืบสวนของเขาก็ได้นำพาเขาไปสู่นครมิดเดิลไฮม์ณที่แห่งนั้นเขาได้ติดตามตัวสเกเวนเมอร์เดอร์ลอร์ดสกิทนิตผ่านไปยังส่วนใต้ดินของมิดเดิลไฮม์ซึ่งอยู่ในช่วงระยะเวลาเดียวที่กลุ่มนักผจญภัยก่อนหน้านี้ กำลังทำการสำรวจอยู่เช่นเดียวกันเป็นอีกครั้งที่เขามาช่วยเหล่านักผจญภัยในการต่อสู้กับพวกสเกเวนและพวกเขายังได้ร่วมกันเผชิญหน้าพวกสเกเวนอีกครั้งซึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 3 โดยในครั้งนี้เกิดขึ้นที่ไรแลนด์ในช่วงเวลาสิ้นปีนั้นเขาได้อยู่ที่อัลดอฟและพยายามกำจัดพวกนอกรีตในช่วงเวลาที่เคออสกำลังจะกลืนกินจักรวรรดิ การพบพานกันของทั้ง 5 Meeting the Five ในปี 2523 IC วิกเตอร์ได้ทำการว่าจ้างมาคัสคูเบอร์ ทหารของจักรวรรดิให้ทำหน้าที่เป็นผู้คุ้มกันของเขา ในขณะที่เขาจะแอบพาตัวเซียนาเฟโกนาซัส แม่มดแห่ง Bright Order ที่กำลังถูกส่งไปเพื่อพิจารณาคดีฆาตกรรมของเธอใน Ubersreik ออกมา และในขณะที่พวกเขากำลังพักอยู่ที่ Red Moon Inn ทั้งสามก็ได้พบกับ Wood Elf ผู้ที่เป็น Way Watcher นางหนึ่ง ที่มีนามว่าเคอริเรียน และ Dwarf Ranger นามว่าบาร์ดินโกเร็กสัน และในคืนเดียวกันนั้นที่ทั้ง 5 ได้พบพานกัน ตัวนครก็ได้ถูกโจมตีโดยกลุ่มสเกเวนแห่งแคลนเฟสเตอร์ มันจึงเป็นเหตุจำเป็นที่ทำให้พวกเขาทั้ง 5 คนต้องรวมพลังกันเพื่อต่อสู้กับการลุกรานของพวกสเกเวนณดินแดนไรแลนด์แห่งนี้ มาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมน่าจะสงสัยกันนะครับว่าทำไมเป็นไลแลนด์ นั่นเป็นเพราะว่าตัวนครอูเบิร์กไลนะครับผมเป็นหนึ่งในนครที่อยู่ในดินแดนไรแลนด์นั่นเองนะครับและเป็นนครศูนย์กลางการค้าที่สำคัญของดินแดนไรแลนด์แห่งนี้อีกด้วย ภายหลังจากเหตุการณ์นี้ After Ubersreik ตัว Victor Saltzpyre นั้นไม่เคยเป็นสหายที่รู้จักกันได้โดยง่าย เขาแสดงด้านที่อ่อนหวานออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ตั้งแต่วันเวลาที่ทั้ง 5 ได้พบพานกัน จบจนเวลาในปัจจุบันนี้ บางทีเขาอาจจะเผลอพูดจาเป็นกันเองมากขึ้น เมื่อกำลังพูดอยู่กับเซียนาเฟโกนาซัส แต่เขาก็ยังสงวนท่าทีตนเองอยู่เสมอสำหรับวิกเตอร์นั้น ชีวิตคือการต่อสู้ที่ไม่มีวันจบสิ้น เพื่อต่อต้านพวกลัทธินอกรีตและภัยร้ายที่มากมาย มันคือเวทีขนาดใหญ่ที่เขาต้องยืนหยัดสู้ เพื่อยืดระยะเวลาแห่งการล่มสลายให้ออกไป และแม้ว่าตามธรรมชาติของตัววิกเตอร์นั้น จะเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้วางใจต่อสิ่งใดมากนะ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เขายอมรับมันมากที่สุด นั่นคือการที่เขาเชื่อว่าในบางครั้งนั้น งานที่ต้องการผลลัพธ์ที่ชอบธรรมมันจะสามารถสำเร็จลงได้ ก็ต่อเมื่อกระทำการบางอย่าง โดยวิธีการที่ไม่สนใจในเรื่องของความชอบธรรม และมือที่เปื้อนไปด้วยเลือด อุปกรณ์สวมใส่ของตัววิกเตอร์ในสมัยที่ยังดำรงตำแหน่งเป็น Witch Hunter Equipment ส่วนใหญ่แล้วเหล่า Witch Hunter มักใช้อาวุธที่มีความเบา และความว่องไวในการต่อสู้กับศัตรูทำให้พวกเขามีความรวดเร็ว และมีความอันตรายถึงชีวิต ในการที่จะทำการต่อสู้กับพวกเขา พวกเขายังเป็นเจ้าแห่งปืนพก ในการกำจัดศัตรูแต่ละตัวด้วยประสิทธิภาพที่สูงสุดในระยะไกล แต่หากศัตรูเหล่านั้นเข้ามาใกล้ พวกเขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนไปใช้ดาบเรเปียร์และเริ่มทำการเจาะร่างกายของศัตรูด้วยความแม่นยำที่ถึงฆาต ในบางครั้ง ตัววิกเตอร์อาจจะใช้สิ่งที่ต่างกันออกไปในการต่อสู้ อย่างปืน Repeater Pistol หรือขวาน การผสมผสานการใช้อาวุธรูปแบบใหม่นี้ของเขา ได้สร้างสไตล์การต่อสู้ที่เฉพาะตัวมากขึ้นของเขาขึ้นมา เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการสังหารพวกสเกเวนของเขาให้ได้มากที่สุด แต่ในปัจจุบันนั้น เขาได้กลายเป็น Warrior Priest ผู้เกรียงไกรแห่งซิกมา เขาต่อสู้กับความชั่วร้ายในทุกรูปแบบ และเขาต่อสู้ระยะประชิดด้วยจุดประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ ในสนามรบ เขาได้ใช้พลังศรัทธาของเขา ในการเพิ่มพลังให้แก่การโจมตี การป้องกันจากภัยอันตรายทั้งปวง เขาจะผสมผสานการใช้ค้อนร่วมกับการใช้หนังสือเล่มหนาของเขา หรือโล่ขนาดใหญ่ เขาจะเรียกใช้งานพลังจากสรวงสวรรค์เพื่อดลใจให้เหล่าสหายของเขานั้นสามารถต่อสู้ได้ดียิ่งขึ้น พร้อมกับการโจมตีเหล่าศัตรู ให้พวกมันต้องเกรงกลัวในพลังของซิกมา ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ Ubersreik Five คนที่ 2 นั่นเอง คนต่อไปจะเป็นใครนั้นก็ฝากติดตามมันด้วยนะครับผม ถ้าชื่นชอบก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมที่ใต้วิดีโอนี้เลย หรือจะไปพูดคุยกันในแฟนเพจ Facebook Igner ของผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านมาณที่แห่งนี้ด้วยนะครับผม และขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่อยู่ด้วยกันมาถึงตอนนี้เลย ขอขอบพระคุณทุกคนจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบายนะบ๊ายบาย